ขออนุญาตตัดกลับมาก่อน เพราะว่าขณะนี้คุณสมชายแสวงการค่ะ เดินทางไปที่ป
ปปช
ปชสนามบินน้ำค่ะ
อ่า
ไปยื่นเรื่อง ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะมีหน่วยงานที่แบบทำได้มากกว่านี้
ครับ
แต่ไม่เป็นไร
พอดีเราเห็นโพสต์คุณสมชายบอกกับไปยื่นเรื่องเพื่อให้รัฐบาลคืนเงิน
ถูกต้องถูกต้อง
สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทก็เลยไลน์ไปถามว่าเอ๊ะมันมาจากประเด็นไหนอย่างไร
อ่า ค่ะ
นะครับเดี๋ยวไปทำความกระจ่างในเรื่องนี้กันนะครับคุณสมชายแสวงการอดีตสมาชิกวุฒิสภาผู้ที่แม้ไม่ได้เป็นสวแล้วเนี่ยแต่ก็ยังคงทำงานเพื่อ
ขันแข็งมาก
บ้านเมืองนะครับเรื่องการตรวจสอบต่างๆอย่างเข้มข้นนะครับเขาไปทำอะไรกันนะครับสวัสดีครับคุณสมชายครับ
สวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับผู้ชมครับ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวนะฮะอ่า
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ่ะเปิดยังไงอะ
อ่าได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
อ่า
อ่า นี่เปิด speakerphone ยัง
อ่าพี่สมชายไปไปปปช ไปทำอะไรเรื่องอะไรครับประเด็นอยู่ตรงไหนครับ
มีผมมีคุณการไกรกฤษณะเสนารักษ์ดรเจตแล้ววันนี้
ครับ
เอ่อคุณ ทนายนกเขานิติธรล้ำเหลือพลเรือเอกจุนตามประทีปนะครับ
ครับ อ่า
พวกเราและก็คณะนักกฎหมายอีกส่วนหนึ่งที่ไม่ประสงค์ออกนาม
ครับ
เราเห็นว่าเป็นปัญหาบ้านเมืองในฐานะประชาชนคนไทยที่มีหน้าที่ปกป้อง ประเทศพิทักษ์เกียรติภูมิผลประโยชน์ประเทศชาติและสาธารณสมบัติแผ่นดินเนี่ยนะครับ
ครับ
เราเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คณะกรรมการปปช มีหน้าที่ โดยมีความปรากฏ ต่อปปชว่ามีการกระทำความผิด ในการฝ่าฝืนบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ที่บัญญัติไว้ว่าในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีนั้นเนี่ยสส สวครมกรรมาธิการนะครับจะแปรยติในทางลดหรือตัดทอนรายจ่ายซึ่งเป็นเงิน ส่งใช้ต้นเงินกู้ดอกเบี้ยเงินกู้และเงินที่กำหนดให้จ่ายตามกฎหมายมิได้
อืม
และยังพบว่ามีการดำเนินการ ไป นำเงินนะครับที่ว่าดังกล่าวเนี่ยไปแปรยติเป็นงบกลางและนำไปแจกเป็นเงิน หมื่นให้กับประชาชนโดยเป็นการหาเสียงเลือกตั้งซึ่งเป็นผลประโยชน์ทางอ้อมเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ทั้งสิ้นจำนวน สี่หมื่น สามหมื่นห้าพัน ล้านที่เอาไปแจกเงินล็อต สี่หมื่น ล้านเนี่ยนะครับ
อ่าครับครับ
นะครับแล้วก็ก้อนที่สองเนี่ยก็เป็นเงินที่แปรยติโดยการตัด ออกแบบเดียวกันนะครับซึ่งกฎหมายห้ามเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วไปเพิ่ม เป็นเงิน กองทุน สวัสดิการข้าราชการอดีตข้าราชการอดีต สมาชิกรัฐสภาอีกหนึ่งอีก หนึ่งพันสองร้อย ล้านครับ
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยเป็นการตัด ลดงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นการกระทำโดยการไปตัดงบ ของธนาคาร เอ่อ เอ็กซิมแบงก์ ธนาคารธนาคารธนาคารสงเคราะห์
ครับ
ธนาคารธกส นะครับธนาคารออมสินนะครับทั้งหมดเนี่ยเอ่อรวมกัน สามหมื่นห้าพัน ล้านครับ
ครับคือทวนอีกครั้งนึงคือไอ้สามหมื่นห้าพันล้านนี้รัฐบาลเนี่ยไปตัดงบจากธนาคารที่คุณสมชายว่ามาเนี่ยเพื่อเอาไปใช้ในโครงการที่ แจกเงินหมื่นถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
ซึ่งผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่
อ๋อ
ซึ่งอธิบายไว้อย่างนี้เลยครับชัดเจนนะครับว่า รัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เขียนว่าในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมร่างพระราชบัญญัติโอนงบประมาณรายจ่ายสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะแปรยติ เปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขเพิ่มเติมรายการ หรือจำนวนในรายการไม่ได้แต่อาจแปรลดตัดทอน ซึ่งรายจ่ายซึ่งไม่ใช่รายจ่ายตามข้อผูกพันอย่างดังดังต่อไปนี้หมายความว่าจะตัดทอนอะไรก็ได้นะครับ
ครับ
แต่ห้ามสามข้อคือเงินส่งใช้ต้นเงินกู้ดอกเบี้ยเงินกู้
อืม อืม
เงินกำหนดให้จ่ายตามกฎหมาย นะครับและในวรรคสองบอกว่าถ้าการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภากรรมาธิการในการเสนอแปรยติกระทำด้วยประการใดที่มีผลให้ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภากรรมาธิการมีส่วนร่วมไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมในการใช้จ่ายงบประมาณ ก็จะกระทำไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเมื่อ พบการกระทำดังกล่าวซึ่งผมขอให้ข้อมูลโดยย่อนะครับเพราะว่ากำลังจะยื่นต่อปปชเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ให้ปปชเนี่ยดำเนินการเนี่ยก็พบว่ามีการตัดเงินงบประมาณห้าธนาคารดังกล่าว
อืม
รวมเป็นเงินทั้งหมด สามหมื่นห้าพัน ล้านแล้วไป แปรยติเพิ่มเป็นงบกลาง
อืม
อืม
จากนั้นคณะรัฐมนตรีก็อนุมัติงบกลางดังกล่าวมาแจก
อืม อืม
อืมอืม
อืม
สี่หมื่นล้านเนี่ยนะครับ
อืม ครับครับ
อันนี้คือก้อนที่หนึ่งที่กระทำผิด
อืม
ครับ
ในการตัดลดงบประมาณของกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา ยังไปตัดลด ในก้อนนี้เอาไปแจก
อืม อืม
ไม่พอนะครับและเป็นการกระทำความผิดทางอ้อมในการหาเสียงและยังมีความผิดทางตรงคือดำเนินการเพื่อเอามา
ค่ะ
แปรยติเป็น เงินกองทุน ของอดีตสมาชิก รัฐสภาครับ
อ่า
พันสองร้อยกว่าล้านครับ
ครับครับนิดนิดเดียวครับคุณสมชายขอขยายความเผื่อคุณผู้ชมจะงงๆว่าเอ๊ะทำไมรัฐบาลเขาก็แปลงบกันปกติแต่งบ สามหมื่นห้าพัน ล้านที่ว่าที่เอามาจากธอสจาก Exim Bank อะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นเงินที่จะต้องส่งคืนเงินต้นชำระดอกเบี้ยอะไรอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับคือเพื่อป้องกัน ไม่ให้เกิดการ ตัดลดเงินต้นที่ต้องชำระ
อ่า
ที่เราจะต้องแพลนทุกปีว่าเราเป็นหนี้ใครต้องใช้อ่ะ
อืมอืม
อ่าอย่างนี้จำนำข้าวอะไรต่างๆที่ยังต้องส่งอันนี้ก็คือเงินจากส่วนนี้
พร้อมดอกเบี้ย ถูกต้องครับ
อ๋อ
ก็อย่างอย่างชัดเจนว่าธนาคารเอ่อ ออมสินอย่างเงี้ย สามพันแปดร้อยสิบสอง ล้าน
ครับ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ห้าร้อยเก้าสิบสอง ล้าน
อืม
ธนาคาร เอ่อเพื่อการส่งออกนำเข้า เจ็ดสิบสอง ล้าน
ครับ
ธนาคารเอ่อ
ธกส
ธกสเนี่ย สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด
โอ้โห
ล้าน
อ่า
ซึ่งอันนี้ก็คือเงินใช้หนี้จำนำข้าว
ครับ
อ่า
นะครับ
อ่า อืมอืม
ก็เอาไปตัดเนี่ยแทนที่จะไปใช้หนี้อ่ะไม่ใช้หนี้ก็เอาเงินนั้นรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่จึงเขียนไว้ว่า
ครับ
หนี้ต้องใช้
ค่ะ
ดอกเบี้ยต้องใช้
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถูกวางงบประมาณของทุกปีไว้อยู่แล้วว่า เราจะใช้หนี้เท่าไหร่
ค่ะ
ครับ
ส่วนถ้าไปตัดงบประมาณส่วนอื่นที่จะไปสร้างตึก จะไปสร้างนู่นสร้างนี่เนี่ยตัดได้ครับ
ค่ะ
ครับอ๋อ
แต่ห้ามตัดหนี้
อืม
ดอกเบี้ย และดอกเบี้ยพร้อมเงินต้นที่กำหนดไว้ในกฎหมาย
ครับ
จึงเป็นการผิดวินัยการเงินการคลังครับ
ครับครับ
อ่าเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเรื่องที่จะรัฐบาลจะไปเอาเงินธกสตอนนั้นเนี่ยมีคนออกมายันเพราะว่าเอ่อในพระราชบัญญัติการตราธนาคารเนี่ยเขากำหนดวัตถุประสงค์การใช้เงินของธนาคารไว้ชัดเจนรัฐบาลก็เลยไม่ทำจนมาแอบมุบมิบทำก็คือตัดงบไปโดยที่เราไม่รู้ไอ้แบบนี้ถูกไหมคะคุณสมชาย
ครับ
อ๋อโอเค
ก็ใน รัฐบาลไม่มีเงินแต่ว่าไปหาเสียงว่า
อ๋อ อ๋อ
อืม
จะแจกเงิน
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยกกต.ก็ปล่อยปละให้เกิดเรื่องมาจนกระทั่ง
อืม
รัฐบาลก็ต้องไปตั้งงบประมาณปีถัดไปอันนี้ไม่มีปัญหา
ครับ
ค่ะ
นะครับจะไปกู้หนี้ยืมสิน ก็ไม่เป็นปัญหาในเรื่องของพรบวินัยการเงินการคลังและรัฐธรรมนูญแต่เป็นหนี้เป็นเป็นปัญหาของประเทศในต่อไปอะนะครับ
ค่ะ
อืมอืม
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้น รัฐบาลก็ทำมันนั้นคือเพิ่มเงินกู้เพดานมาแล้วซึ่งวันนี้ชนเพดานแล้ว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ยังไม่พออีกจะแจกเพิ่มอีกกลุ่มหนึ่ง
อืม
อ๋อ
ก็เลยใช้วิธีการ ไปตัด งบประมาณในส่วนที่เป็น ข้อห้ามของรัฐธรรมนูญมาตรา
อ๋อ
อืม
หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นี้
ค่ะ
แล้วก็เอามาแจกครับ
ครับครับ อันนี้
อ่ะโทษนะคะอันนี้ฟ้องความผิดลักษณะใดคะหนึ่งห้าเจ็ดหรือเปล่าคะ
เอ่อเราคงเป็นผู้ ทำหน้าที่ในการยื่นต่อคณะกรรมการปปช.ว่าเราได้พบเห็นการกระทำโครงการ การอนุมัติจัดสรรงบประมาณเนี่ยซึ่งเป็นการฝ่าฝืนบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่วรรคหนึ่ง
อืม
และวรรคสอง
อืม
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 ขอให้กรรมการปปช.เนี่ยนะครับ
อืม
ใช้อำนาจหน้าที่ของตนเองนะครับ ตรวจสอบ ตามมาตรา แปดสิบแปด
อืม
ว่า เมื่อความปรากฏต่อคณะกรรมการปปช.
อืม
หรือคณะกรรมการปปช.ได้รับการแจ้งจากหน่วยงานของรัฐ ซึ่งอันนี้ไม่มียังไม่มีใครหน่วยงานรัฐไปแจ้ง
ครับ
พวกเราได้ศึกษาข้อกฎหมายและได้
อืม
ประชุมกัน มาตลอดและติดตามเรื่องนี้มาตลอดนะครับก็ยืนตรวจสอบแล้วเห็นว่ามีความการฝ่าฝืนมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ จริงกระทำผิดพรบวินัยการเงินการคลังจริง จึงได้เสนอให้ความปรากฏต่อคณะกรรมการปปช.ซึ่ง
อืม
ตามบทบัญญัติ ของพรบประกอบรัฐธรรมนูญปปช.เนี่ยก็ให้คณะกรรมการปปช.ดำเนินการสอบสวน โดยทางลับโดยพลัน
ครับ
นะครับและถ้าปปช.เห็นว่าเรื่องนี้
อืม
มีความผิดจริงซึ่งเรามีเอกสารประกอบทั้งการประชุมคณะกรรมการกรรมาธิการต่างๆนะครับการลงมติต่างๆเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
คณะกรรมการปปช.นะครับ จะต้อง ดำเนินการ นะครับถ้าเห็นว่าเป็นความผิดนะครับให้เสนอต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อดำเนินการต่อไป
อืม ฮะ
และคณะกรรมการปปช.ก็ จะเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับผู้แจ้งไม่ได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นจะมีขั้นตอนที่เรามายื่นเพราะเป็นปปช.เนี่ยเป็นช่องทางที่จะไปดำเนินการต่อและจะส่งศาลรัฐธรรมนูญครับ
อืม ครับ ที่สุดท้ายครับพี่สมชายโทษโทษกรณีแบบนี้ในกรณีที่เอาแล้ววันนี้เราไปยื่นปุ๊บปปช
เออ
ก็เอ่อเห็นความปรากฏอะไรต่างๆแล้วก็เริ่มกระบวนการของปปชไปจบที่ศาลรัฐธรรมนูญโทษนี่จะตามกฎหมายระบุไว้ประมาณไหนครับ
ก็มีตั้งแต่เรื่องของการทำผิดกฎหมายนะครับ
อืม
เอาเอาเรื่อง การคืนเงินก่อนนะครับ
ครับ
อืม
ก็มีอายุความ ยี่สิบ ปีนะครับ เรื่องนี้ทวงเงินคืนให้แผ่นดิน สามหมื่นห้าพัน ล้านและ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก ล้าน
ครับ
นะครับที่ไปดำเนินการลด ตามที่ผมว่าคือดอกเบี้ยเงินต้นที่จะชำระและเอามาแจกจ่ายมาใช้เนี่ยนะครับอันนี้
อืม
ความผิดส่วนความผิด ทางการเมืองนะครับก็ ต้องให้หยุดปฏิบัติหน้าที่และดำเนินการจนกว่าศาลจะชี้มูลครับ
ครับครับ
อืมอืมอืม
อืมเอาละครับ
อืมได้ค่ะเดี๋ยวเผื่อมีประเด็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวคงได้คุยกันอีกขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับพี่สมชายครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณสมชายแสวงการนะคะ อดีตสมาชิกวุฒิสภา และคณะเดินทางไปยื่นปปชนะคะ เกี่ยวกับงบประมาณแผ่นดินมุบมิบอีกแล้วอ่ะพี่กอง
เออ คือคือคือประเด็นเนี้ยนะ
โอ้
เอ่อมันผ่านไปแล้วแต่ว่าไม่มีคนไม่มีคนมองเห็นว่ามันผิดกฎหมาย
ใช่ เราไม่รู้ด้วยไหมพี่
นะ เออนะเนี่ย นี่ไง คือ
อืม
จะเลือกตั้งไม่เลือกตั้งเนี่ยไม่ใช่ประเด็นหรอกนะไอ้เบ้งนะไปบอก
ค่ะ <laughs> อย่าไปให้ค่ามัน
ลงเลือกตั้งก็ได้ไหมคือประเด็นคือหน้าที่พลเมืองต้องคอยตรวจสอบ
อย่าไปให้ค่ามัน ใช่
ถูกไหมครับ
ใช่ใช่
คุณสมชายเนี่ยเห็นว่าการที่รัฐบาลเนี่ยใช้วิธีการงบประมาณแบบนี้ผมสรุปให้คุณผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่งละกันนะเผื่อ
ค่ะค่ะ
บางท่านอาจจะเพิ่งเข้ามา
ค่ะ
คือวันนี้คุณสมชายและคณะซึ่งประกอบไปด้วยหลายท่านเลยทนายนกเขาคุณชันชัยอิสระเสนาลักษ์นะครับและอุนักกฎหมายอีกหลายต่อหลายท่านทั้งประสงค์ออกนามและไม่ประสงค์ออกนาม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปยื่นปปชในกรณีที่รัฐบาลเนี่ยนะครับมีการ ตัดลดงบประมาณ
ค่ะ
นะ แบบผิดกฎหมายหนึ่งก็คือก้อนหนึ่ง สามหมื่นห้าพัน ล้านอันนี้เป็นเงินที่เอามาจากบรรดาธนาคารต่างๆของรัฐ
อืมอืมอืม ใช่ค่ะ
ธนาคารและสถาบันการเงินของรัฐนะครับก็จะประกอบไปด้วย Exim Bank นะอันนี้เป็นงบปีหกแปด Exim Bank เจ็ดสิบสอง ล้านธกสสามสิบเอ็ดล้านออมสิน สามพันแปดร้อย ล้านแล้วธนาคารอาคารสงเคราะห์นะ
สามหมื่น
อ่าสามหมื่นขออภัยธกสด้วยนะครับทั้งหมดเนี่ยก้อนนี้รวมกัน
สามหมื่น ใช่ค่ะ
สามหมื่นห้าพัน ล้านถามว่าทำไมถึงผิดกฎหมาย
อืม
รัฐบาลเนี่ยนะฝ่ายบริหารหรือฝ่ายนิติบัญญัติสามารถที่จะตัดงบกรมนั้นมาให้กรมนี้เอาไปทำโครงการนี้หรือตัดมาเป็นงบกลางได้ไม่ผิดแต่ว่างบที่ตัดไม่ได้คืองบที่คุณสมชายบอกว่าเป็นงบที่รัฐบาลจะต้องเอาไปจ่ายหนี้ชำระหนี้เงินต้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชำระหนี้ดอกเบี้ยอะไรต่างๆเหล่านี้
ดอกเบี้ย และเงินที่กำหนดให้จ่ายตามกฎหมาย พูดง่ายๆ คุณเป็นหนี้ใครอ่ะ
อ่า
คุณต้องไปใช้หนี้เขา
นะเพื่ออะไรเพื่อว่ากฎหมายเขาออกไว้ว่าเดี๋ยวลำหนี้มันจะพอก
อืม ถูก
นะนี่อะไรบ้างอ่ะ
ดอกเบี้ยมันจะขึ้น จำนำข้าว
ชัดๆเลย จำนำข้าวที่เราต้องจ่ายทุกปีนะครับจำนำข้าวจากรัฐบาลคนสวยคนดีนะคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยนะทักษิณคิดเพื่อไทยทำเนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้เขา ต้องกันไว้เลยต้องชำระทุกปีเพื่อให้หนี้มันน้อยลงน้อยลง
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง
อันนี้มีการเอาเงินตรงนี้ไปเข้าโครงการ ดิจิตอลวอลเล็ตอะนะแจกเงินหมื่นเงินหมื่นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก ล้านเอาไป เป็น บำเหน็จบำนาญ
ถูกต้อง
สวนะครับอันนี้เขาก็เลยไปยื่นให้ปปชเพราะความปรากฏ
ถูกต้อง
นะที่เหลือก็เป็นกระบวนการของปปช
เหมือนเป็นการใช้เงินผิดประเภทอะ
ใช้เงินผิดประเภท
อ่าอันนี้พูดกันตามตรง
นะเอ่อ
เอาคืนมาก่อนพี่
อ่า
<laughs> เอาคืนมาก่อน เอาคืนมาก่อน เป็นการใช้เงินผิดประเภทนะคะ
อ้าวตามนี้เดี๋ยวติดตามความคืบหน้าอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้คุณสมชายและคณะเนี่ยไปยื่นแล้ว
ที่มันน่าเศร้าก็คือว่าถ้ามันยื่นผ่านสส
อืม ครับ
ยื่นผ่านสวเนี่ย
อืม
มันจะไปองค์กรอิสระเร็วกว่านี้ไหมพี่กรณ์
อ่านะนี่ไงนี่คือสิ่งที่ทำให้เห็นว่า
อืม
บางทีเนี่ยนะ
อืม
เนี่ยอย่างหมอวรงค์ก็โดนเวลาหมอวรงค์พูดอะไรมาก็จะมีไอ้พวกแบบเอ่อ เกิดมาจากหีบเลือกตั้งอ่ะ นะเออแม่คงไปคลอดในหีบเลือกตั้งอ่ะบอกว่าเนี่ย
อืม อืมอืม
ลงสสก็สอบตกคือประเด็นมันไม่เกี่ยวกับเรื่องสอบตกสอบได้ประเด็นคือสิ่งที่เขาพูดเขาทำเขาตรวจสอบเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับบ้านเมืองหรือเปล่า
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
เรื่องความดีความชั่วนะ ไม่ต้องเอาจำนวนมาบอกนะ ฆ่าคนน่ะ ดีหรือชั่วล่ะ ขโมยของดีหรือชั่วล่ะ ถ้าสมมติไปถามพวกโจรที่มันขโมยของอ่ะ ไปโหวตกันสิ ถามว่าขโมยของดีหรือชั่ว เก้าคนมันอาจจะยกว่าเป็นเรื่องที่ดีก็ได้ถูกไหมอ่ะ
อืม
จำนวนไม่ได้เป็นตัวบอกความต้องการจ้ะ จำนวนจำนวนไม่ได้เป็นตัวบอกความถูกความผิดจำนวนเป็นตัวบอกความต้องการเรื่องฮะเลียฮะเลียบางเรื่องอย่างเงี้ยมันถึงมีชื่อเรียกว่าเป็นโจรกลางสภาเป็นซ่องโจรไงเล่า
อืม
จะให้ผ่านกฎหมายให้ได้เพราะรู้ว่าเสียงมันเยอะเสียงมันมากกว่าไงเพราะฉะนั้นหยุดพูดนะ ถ้าเรื่องไหนที่มันเป็นเรื่องดีเรื่องชั่วเนี่ยไม่ต้องใช้จำนวนมาเป็นตัวบอกไม่งั้นตำรวจไม่ต้องทำงานถูกไหมพี่ก้อง
ครับ
มันรวมตัวกันก็ได้นี่แล้วยกมือเฮ้ยฆ่าคนไม่ผิดนะฆ่าคนไม่ผิดกฎหมายนะผิดไหมมาโหวตกัน
อืมอืม อืม
ยกมือโหวตกันไปถามเลยในคุกยกมือโหวตกันฆ่าคนผิดกฎหมายไหม ไม่ได้ทุกคนไม่ได้ให้กำลังใจคุณสมชายและคณะนะคะ
อืม
แล้วก็ต้องฝากไปถึงเนี่ยสสเอ่ยไม่งั้นจะมีสสให้เปลืองเงินไปทำไมเล่า
อืม ก็ไปนั่งยกมือกันเป็นฝักถั่วอยู่อย่างนั้น
แล้วบางเรื่องก็แบบควรจะทำก็ไม่ทำไอ้ไม่ควรจะทำเนี่ยอยากจะทำนักหนาเชียว
นะเออ